วิธีตัดภาพพื้นหลังหรือว่าตัดภาพคนตัดภาพวัตถุแบบง่ายๆ โดยใช้แค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นเอง เครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ ถ้าเรากดค้างไว้นะครับ มันจะมีเครื่องมือมาให้ 3 อันด้วยกัน เราใช้เป็นตัวนี้ครับผม Object Selection Tool กดไป วิธีแบบง่ายๆมากๆเลยนะ เราใช้ก็คือ select subject ครับตรงนี้นะ ให้เรากดไป1ทีครับ และก็รอให้โปรแกรมเนี่ยเขาประมวลผลสักครู่นะหลังจากประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตว่าจะมีเส้นตัดขึ้นนะครับ เส้นตัดขึ้นรอบๆ แบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถตัดได้เลย โดยการกดตรงนี้ครับไป1ที ตัวโปรแกรมเขาก็จะตัดรูปภาพให้เราแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมติว่า select subject แล้วเนี่ยมันได้ภาพที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ มันไปตัดเอารูปภาพอื่นอะไรเงี้ย ซึ่งอีกวิธีหนึ่งแบบง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมจะกด Ctrl Z กลับก่อนนะครับ และผมจะเอาเส้นตัดนี้ออกนะ โดยการกด Ctrl D จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือตัวนี้ครับเราจะติ๊กตรงนี้นะ Object Finder นะครับ ซึ่ง Object Finder เนี่ย เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ใช่ไหมครับ เราจะสังเกตว่ามันจะมีพื้นที่ให้เราแบบเลือกตัดได้เลยว่าเราจะตัดอะไรนะครับในภาพของเราเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลย ซึ่งผมจะตัดรูปคนใช่ไหม ผมก็เลือกนี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราง่ายๆเลยนะ เราก็กดไป1ทีครับ ก็เหมือนเดิมครับ มันก็จะขึ้นเส้นตัดมาแบบนี้ใช่ไหม เราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ กดตรงนี้ add layer mask นะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับถ้าอยากจะให้แบบว่าขอบๆนี่มันดูเนียนดูฟุ้งขึ้นหน่อยนะครับ วิธีง่ายๆเลยครับ กดตรงนี้ครับ คลิกขวาเลือก select and mask นะครับอ๋อก็มาปรับตรงในส่วนนี้นะ ตรง radius เนี่ยผมจะเพิ่มขึ้นสัก 1 หรือ 2 ก็ได้ครับ มันจะมีความแบบว่าเนียนขึ้นนะ ตรงขอบๆเนี่ย แล้วก็ตรง smooth นะครับ ปรับให้มันดูเป็นธรรมชาติดู smooth ขึ้นมาหน่อย ตรง contrast นะครับ ก็ปรับให้มันดูคมนิดนึง11นะครับ ลดลงนะ ให้แบบตรงขอบมันดูลดลง ปรับประมาณนี้นะ แล้วเราก็กดโอเคครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้รูปภาพที่ตัดพื้นหลังออกเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครนะครับใช้ Object Finder หรือว่า Select Subject แล้วตัวเส้นตัดเนี่ยมันไม่ได้ตัด มันไม่ได้ประมวลผลในตำแหน่งที่เราต้องการมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหม วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ให้เรากดเลือกตรงนี้เนาะ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ เลือกเครื่องมือ Quick Selection Tool ครับผม จากนั้นเราก็กดนะครับกดแล้วก็ปาดไปแบบนี้ ให้เส้นตัดเนี่ยมันครอบในบริเวณที่เราต้องการจะตัดนะครับตรงไหนที่มันมีเส้นตัดขึ้นแบบนี้เนี่ยเราก็ กดไปเลยนะครับ หรือตรงไหนที่มันเกินมาสมมุติว่ามันเกินมาแบบนี้ใช่ไหม ให้เรากด Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วก็ ปรับไปแบบนี้นะ ให้เส้นตัดเนี่ยมันครอบในบริเวณที่เราต้องการที่จะตัดอีกอันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะตัดอย่างในรูปเนี่ย ผมอยากจะตัดรูปเด็กรูปฟุตบอลเนี่ยติดมาด้วย วิธีก็กดค้างไว้นะครับ กดเครื่องมือตัวนี้ แล้วเลือก Object Selection Tool ครับเราจะใช้เหมือนเดิมครับ Object Finder นะ แล้วเราก็กดชิปค้างไว้ครับ แล้วก็เลือกตรงวัตถุที่เราต้องการครับผม แค่นี้นะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ กดตรงนี้นะ เพื่อทำการตัดก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอนแบบว่าในขั้นตอนง่ายๆเนาะ สามารถทำได้ไม่กี่คลิกเลยก็คือให้โปรแกรมเนี่ยมันประมวลผลให้เลย ในคลิปหน้านะครับ ผมจะสอนวิธีการตัดภาพตัดวัตถุตัดคนอะไรเงี้ย ตัดวัตถุที่มันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ถ้าเราใช้พวก select subject บางทีมันประมวลผลให้เราได้ไม่ 100% เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการตัดภาพที่มีความยากขึ้นมานิดนึง ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ